พระเจ้าไท่คัง พระมหากษัตริย์องค์ที่สามแห่งราชวงศ์เซี่ย หลังจากพระเจ้าฉี่สิ้นพระชนม์ลง บุตรชายของพระเจ้าฉี่ทั้งห้าคน ก็เปิดศึกแย่งชิงอำนาจกัน จนสุดท้ายพระเจ้าไท่คังได้ขึ้นครองบัลลังก์ต่อจากพระเจ้าฉี่ เมื่อพระเจ้าไท่คังขึ้นครองราชย์แล้ว ก็ไม่สนใจดูแลกิจการบ้านเมือง ชอบเข้าป่าออกล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ แถมยังเฝ้าหมกมุ่นอยู่กับสุราและนารี ต่อมาจึงถูกอี้ซึ่งเป็นผู้นำของรัฐฉง ปัจจุบันคือนครฉงชิ่ง เป็นนครที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน สบโอกาสบุกเข้าแย่งชิงอำนาจ บุกยึดเมืองหยางเฉิง อี้หวังตั้งตนเป็นกษัตริย์แทนพระเจ้าไท่คัง แต่กลับถูกขุนนางหานจั๋วของตนเองลอบสังหาร พระเจ้าไท่คังเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าฉี่และเป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าอุ่ยและพระนางหนี่เจียว มีพระอนุชาชื่อพระเจ้าจ้งคัง ทรงครองราชย์ต่อจากพระเจ้าฉี่ผู้เป็นพระบิดาในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล สองพันแปดสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าไท่คังได้จมน้ำสวรรคตรวมระยะเวลาครองราชย์ ยี่สิบเก้า ปี